KAFBO คือเราเอาคำชื่อว่ากระดาษ craft K R A F T ผสมกับ cardboard นะคะ เราก็เลยตัดจนสั้นชื่อ KAFBO เป็น product ที่ผลิตภัณฑ์ทำจากกระดาษลูกฟูกค่ะ จุดเริ่มต้นนะคะก็คือเอาจริงๆคือธุรกิจของที่บ้านนะคะก็ทำเรื่องแบบพาเลทกระดาษลูกฟูกอย่างเงี้ยแล้วเราก็เห็นแบบกระดาษว่าเราอะอยากทำงานดีไซน์อยากออกแบบแล้วด้วยความที่เราชอบแมวอยู่แล้วอะค่ะเราก็เลยอยากออกแบบเป็น product ที่ทำแบบให้ผลิตภัณฑ์ที่ลับเล็บแมวให้น้องแมวก็เลยลองเริ่มทำสมัยก่อนยังไม่ค่อยมีแบบ product สินค้าสัตว์เลี้ยงที่หลากหลาย ถ้าเจอแบบที่ลับเล็บที่เราเคยเห็นก็จะเป็นแบบเรียบๆไม่มีดีไซน์ไม่มีอะไรเลย เราก็เลยแบบเออมันทำได้มากกว่านั้นนะซึ่งเป็นงานดีไซน์เราก็เลยเริ่มออกแบบอะค่ะ จริงๆเราว่าไอเดียสำคัญมากเลยนะคะ เวลาเราจะคิดเรื่องคอนเซปต์หนึ่งเราจะได้ไอเดียว่าเออเราอยากออกแบบอะไร แล้วก็เอาคอนเซปต์นั้นคิดว่าเออคอนเซปต์ที่เราอยากต้องทำเป็นทำอะไร ศึกษาพฤติกรรมของแมวหรือศึกษาแบบเพื่อเกี่ยวกับ pain point ว่าเฮ้ยคนที่เลี้ยงแมวมันมี pain point อะไร เลี้ยงแมวเนี่ยหนึ่งพฤติกรรมของแมวเขาต้องลับเล็บโดยธรรมชาติ เมื่อก่อนยังไม่ค่อยมีพวกที่ลับเล็บเขาก็จะไปลับเล็บกับพวกโซฟาผ้าม่านคนที่แบบเป็นเจ้าของที่เลี้ยงแมวก็จะรู้แบบเฮ้ย pain point ของฉันคือบ้านนะโดนทำลาย เราก็เลยรู้สึกว่าเออศึกษาจากพฤติกรรมแมว แล้วก็มาออกแบบว่าเออทำเป็นที่ลับเล็บแมวดีไซน์ต่างๆอะค่ะเพื่อวางไว้ในห้องรับแขกหรือกับที่เจ้าของกับแมวอยู่ร่วมกันได้ เช่นอย่างคอลเลกชันสองอะค่ะ อย่างอันเนี้ยเป็น home collection หนึ่งมันก็เป็นแบบที่ลับเล็บของน้องแมวอยู่แล้ว สอง เราออกแบบแบบสำหรับเจ้าของอีก คือจริงๆอะเราจะไว้เป็นนั่งก็ได้เก้าอี้ หรือจะไว้แบบใส่หนังสือใส่แบบของตกแต่งบ้าน หรือแล้วเราก็อยากให้เป็นไอเดียแบบเจ้าของกับแมวอะค่ะ คือใช้ร่วมกัน ล่าสุดที่เป็นไวรัลแบบใน TikTok เหมือนของปีที่แล้วเป็นพวกตัวศาลพระภูมิเนี่ยค่ะ ก็คือแบบเหมือนเราได้ไป collab กับทางกูต้าสตอรี่แล้วมันก็เลยเหมือนมีทุกคนเอาน้องแมวแบบไปลง TikTok อะค่ะ แล้วก็ไปเขียนแบบขอหวยน้องแมวแบบทำ story คือกลายเป็นไวรัลคือตัวศาลพระภูมิคือขายดีมาก ตอนนี้นะคะเราก็จะมีพวกที่ลับเล็บแมว บ้านแมวของเล่นแมวตีจูเมียวศาลพระภูมิ home collection นะคะ ตลาดสินค้าสัตว์เลี้ยงเป็นสินค้าที่บูมนะคะ จากเมื่อก่อนเรารู้สึกว่าถ้าย้อนกลับไป สิบ ปีที่แล้วมันยังมีเป็นกลุ่มแบบ niche market แต่พอตอนนี้มันกลายเป็นแบบคล้ายๆแบบทุกคนเข้ามาเล่น แต่มันก็ทำให้มีการแข่งขัน แต่จริงๆมันก็ต้องมานั่งดูว่าแบบเราจะทำยังไงให้มันอยู่ต่อไป เพราะว่าตอนนี้ทุกคนก็เข้ามาเล่น แล้วก็ในเรื่องของการคิดว่าคนอ่ะก็มีลูกน้อยลง ทุกคนเขาก็จะเลี้ยงแบบสัตว์เลี้ยงเหมือนลูก มันก็เลยตอบโจทย์ว่าสินค้าสัตว์เลี้ยงมันเลยกลายเป็นที่นิยมอะค่ะ เอ่อถ้าในอนาคตตอนนี้เราก็เริ่มดูเกี่ยวกับตลาดส่งออกด้วยค่ะ เราก็กำลังศึกษาเทรนด์ซึ่งตอนนี้เราก็มีการแบบพัฒนางานดีไซน์ว่าล่าสุดนี้เรากำลังจะไป collab ที่เอาไปดูแบบส่งออกที่ประเทศเกาหลีอะค่ะ ก็ collab กับสินค้าไลฟ์สไตล์แล้วก็ออกแบบเป็นผลิตภัณฑ์สินค้าสัตว์เลี้ยงมาด้วยอะค่ะ ก็ถ้าใครที่อยากจะเริ่มต้นทำธุรกิจนะคะ ก็คือเราคิดว่าเอาจากสิ่งที่เราชอบ passion หรือสิ่งที่เราคิดว่าเราทำได้ดีเอาตัวเนี้ยมาใช้อะค่ะ แล้วก็ถ้าเราจะไม่ได้มีเงินทุนมากนักเราก็เลยอยากแนะนำว่าแบบเออลองมาทดลองกับพวกในตลาดออนไลน์อะค่ะเพราะว่าแบบตลาดออนไลน์เราไม่ต้องมีหน้าร้านนะคะ เราแบบไม่ได้ต้องใช้เงินทุนเยอะ ถ้ามันไปได้ดีก็ค่อยพัฒนาต่อไปอะค่ะ